สวัสดีค่ะ May สอนเทรด Forex นะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะเป็นการเอา เอ็ม ที โฟร์ ใส่ไปใน VPS นะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเปิดไอ้เจ้าตัว Remote Desktop ขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็มาตรงค้นหา Search ตรงนี้ของคอมนะคะ เราก็พิมพ์ว่า Remote Remote Desktop อันนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะเราก็จะต้องใส่ ไอ พี ที่ตอนที่สมัคร VPS นะคะ เขาจะให้เรามา ก็ใส่ไปนะคะได้เลย สาม สองสอง เก้าจุดเจ็ดแปด จุด สองสาม หก เสร็จแล้วกด connect นะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราใส่ username นะคะ แล้วก็ password เราก็ใส่ username ที่เป็นของเราได้เลย ตามที่เขาให้เรามา เสร็จแล้วก็เช็คความถูกต้องนะคะว่าถูกไหม โอเค ก็ให้มันจดจำของเราเอาไว้นะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ don't ask me again แล้วก็กด yes เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้ามาในหน้า VPS ของเราได้ อันนี้ก็จะเป็น ไอ พี ของ VPS นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโหลด เอ็ม ที โฟร์ ใช้ของโบรกไหนก็โหลดของโบรกนั้นนะคะ แล้วก็คลิกสำหรับโปรแกรมติดตั้งนะคะ แล้วเราก็รอให้ตรงนี้ รันให้เสร็จก่อนนะคะ พอรันเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้ได้ นะคะ แล้วก็กดรัน next นะคะ เราก็รอให้ เอ็ม ที โฟร์ มันติดตั้งให้เสร็จ เสร็จแล้วก็กด finish นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ ลงมาในหน้า VPS ให้เราเองอัตโนมัติ แล้วก็รอให้ วี พี เอ่อ ให้ เอ็ม ที โฟร์ มันเปิดขึ้นมาก่อนนะคะ ในหน้า VPS ของเราเนี่ยจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคคอมของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วย ถ้าสเปคคอมเราสูงสูงมันก็จะเร็วมากนะคะ แต่ถ้าสเปคคอมเราต่ำมันก็จะช้า อ่ะ ทีนี้นะคะ เรายังไม่ต้องใส่ เอ็ม ที โฟร์ เลข เอ็ม ที โฟร์ ของเราก็ได้ อ่ะ อันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการ Copy นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เอาหน้านี้ลงไปก่อนเนาะ เราก็จะได้ หนึ่ง เอ็ม ที โฟร์ ละ ทีนี้ถ้า เวลา Copy เอ็ม ที โฟร์ ให้มันมีหลายๆอันนะคะ ก็ เข้าไปที่ แฟ้มแล้วก็ อ่ะ ไดรฟ์ C แล้วก็มาที่ Program Files นะคะ เราก็หาโบรกของเราที่เราเพิ่งจะติดตั้งลงไปเมื่อกี้ อันนี้ Primus Market เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ Copy นะคะ เสร็จปุ๊บคลิก ขวาอีกทีหนึ่งแล้วก็ Paste นะคะ มันก็จะ Copy เอ็ม ที โฟร์ ให้ สมมุติเราจะใส่กี่ เอ็ม ที โฟร์ ก็คลิกไป แล้วก็ Paste นะคะ สมมุติเราจะใส่ทั้งหมด หก เอ็ม ที โฟร์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ สี่ละ ห้า แล้วก็ หก จะใส่กี่ เอ็ม ที โฟร์ ก็ขึ้นอยู่กับว่า VPS ที่เราเช่ามีพื้นที่มีแรมเท่าไหร่ด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้เราติดตั้งอันนี้ไปแล้วนะคะ ตัวหลัก แล้วต่อมาอัน copy อันที่หนึ่งนะคะ ก็มากดตรง นี้ ดับเบิลคลิก ให้มันติดตั้งให้ Terminal เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสองอันเนอะก็เอาอันที่มีข้อมูลนะคะ เยอะๆ ก็คือตัวนี้ แล้วก็อันนี้เราก็รอนะคะ เดี๋ยวมันก็จะติดตั้งลงในเครื่องเราให้อัตโนมัติ ก็รอให้ เอ็ม ที โฟร์ โผล่ขึ้นมาก่อนนะคะ พอ เอ็ม ที โฟร์ โผล่ขึ้นมาแล้วด้านล่างก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เรายังไม่ต้องใส่เลข เอ็ม ที โฟร์ ปิดไปก่อน เอาหน้านี้ลงก่อน ยังไม่ ไม่ใส่ก๊อปมาให้ครบก่อน เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาที่เดิมตรง Terminal นี้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่า send to desktop เพราะเราจะให้มันออกมาอยู่ในหน้า desktop แบบนี้ เสร็จแล้วคลิก ถ้าสมมติว่า เราจะเปลี่ยนโลโก้เป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ชื่อจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อะสมมุติเราว่าเราจะใช้โลโก้เดิมนะคะ ก็คลิกขวาแล้วก็ property นะคะ เดี๋ยว อ่ะโอเค หน้า หน้านี้พอดีมันตัวเล็กไม่มองไม่ค่อยเห็น อ่า terminal shortcut นะคะ มาที่ change icon อ่าแล้วก็ browse แล้วเราก็ไปที่ พี ซี นะคะ Drive C แล้วก็ Program Files มาที่ copy ที่เรา copy มาวาง แล้วก็เลือกรูปภาพอันนี้ นะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ชื่อนะคะ ชื่อต้องมาที่ general ตรงนี้เปลี่ยนชื่อจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ สมมุติว่า เราจะเป็นใช้ชื่อ พี มัด ก็ได้หรือ เอ็ม ที โฟร์ copy ก็ได้อาจจะเป็น copy หนึ่ง นะคะ แบบนี้ก็ได้แล้วก็กดโอเค มันก็จะเปลี่ยนให้เห็นไหมคะ ชื่อก็จะเป็น copy หนึ่ง เสร็จแล้วอันอื่นๆก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้ copy อันนี้เสร็จแล้วก็มาอันนี้ เราต้อง ทำให้ครบทุกอันนะคะ แล้วก็ดึงออกมาไว้ข้างนอกทุกอันให้ครบเลย รอนานนิดนึงนะคะ เหมือนเดิมก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันปิดไปก่อน นะคะแล้วก็เอาหน้านี้ลง คลิกขวา แล้วก็ send to desktop นะคะเอามันออกมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ คลิกขวา property นะแล้วก็มาที่อยู่ในหน้า shortcut นะคะมาที่ change icon browse อ่ะเมื่อกี้เราเคยมาอยู่ในหน้านี้มันก็จะอยู่หน้าเดิมเพราะฉะนั้นเราก็คลิกไอคอนได้เลยแล้วก็กดโอเค มาที่ general แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะอันนี้อาจจะเป็น copy อันที่สองก็พิมพ์ไปว่า copy to หรือจะพิมพ์เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลย แล้วก็กดโอเค อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น copy to เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ติดตั้ง เอ็ม ที โฟร์ ใส่ VPS ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ